เลย กูนะ โอ้ย ไข่
โอ้คันไปผมสิไป
นี่ ขอถ่ายรูปด้วยจานเนี่ย
พ่อกันได้
มันต้องกินแบบ นี่
มืดเหรอ
โอ้ ตัวนี้ไหม เอามื้อนี้ได้ต้มอึ่งครับมื้อนี้เดี๋ยวท่านสตอเฮ็ดต้มอึ่งให้กิน อึ่งเราเลี้ยงเองว่าซั่น เลี้ยงเองได้เลยก็
เรื่องไข่
ว้าคุณน่ะไอ้ตัวมันจะไข่เคี้ยขึ้นมาขึ้นมา ว้าดสุดยอดเลยตัวนี้
โอ้
เราไปไต่มาเราเลี้ยงไว้โดนเติบเลยนี่
ไว้3 มื้อนึง
เอ้ยเลี้ยงไว้3 มื้อ เลยกูนะ โอ้ย ไข่
เห็นบ่ตัวไข่ๆเอามา
ตัวใหญ่ ดูดิ
นี่แหละตัวไข่
ถือพูละตัวเอาตัวไข่ๆ
ตัวอึ่งสูตรเด็ดเลยนี่
ตัวไข่ๆคนละตัวก็พอ
เออ
เออนั่นแหละครับ
ไข่คนละตัวก็มีแรงแล้ว
แล้วเอาผักใส่
ฮัลโหลครับ ครับผม
เออตักใส่ได้เลย
นี่อันนี้แก้วครับ
นี่นี่นี่
แม่นอยู่ครับ
แก้วสูตรนี่
ชานี่ อยู่ได้นี่
ตัวไข่ของเนี่ยป้า
เอาลงนี้
อะไรวะครับ โอ้คันไปผมสิไป
นี่ ขอถ่ายรูปด้วยจานเนี่ย
พ่อกันได้
เดี๋ยวใส่ให้สวยๆก่อน
บ้านอยู่หม่องสะพานลอย
เออเอาน้ำสวยๆ
เงี้ยผู้ใดครับ
เอา
เงี้ยไม่รุ่น
อืม
เกี๊ยวรสเด็ด
จำ
นี่ตัวนี้
แย่ยังไงไว้
แย่เลย
โอ้แย่ห้องไหม บั่นไหมยังไงวะ
เดี๋ยว
มันต้องกินแบบ นี่
มืดเหรอ
โอ้ ตัวนี้ไหม กูล่ะ
โอ้ย ใส่ซ่าบ่
อืม อืม
อืม ตัว
น้องมัน อืม
นี่อยู่ในถังไม่ได้ใส่ ตัว
อืม
นี่อยู่ในถังไม่ได้ใส่
ใส่บ่
นี่
ใส่พอดียำตัวน่ะ
ไม่รู้โลนึงไหนหรอ
จะมีเหรอ
ก็เอาใส่ออกได้ไว้
ครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ทางเดียวเหรอประเด็นขณะอยู่ด้วยกันยังไม่รู้
มันอึ้งเลยหาไม่มีครั้งหนึ่ง
แต่ละเป็นไว้
ไม่รู้เลยนะแต่ก็มีแค่นี้เนี่ย
ที่ใดโคตรนะ
ไม่ยังไง
มือนั่นไหม
อ๋อไอ้พ่อถ่าไหม เขาโทรมาไปไต่อึ้งน้ำไหม
แกตรงพ่อไปบอกว่ามันสิออก
กินให้อิ่มเลย
ไปเลย
อืม
ไม่ใช่ว่ามือที่ผมโทรมาไอ้ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกแล้ว
รถนี้เหลือแต่ตัวละคำบ่เนี่ย
บ้านแล้ว
นี่แหละของแท้ นี่ มึง อันนี้ละกินง่าย ตัวใหญ่มันกินยาก
โอ้ยบ่ได้กินง่ายๆเด้อ
อืม
ปีละเทื่อเด้อ
ปีหนึ่งปีละเที่ย
อืมพูดนี่
สดอย่างเดียว
เจ้าของ
กินยาเด้อไปกินเด้อกินเสร็จ
อืม
ได้ออก YouTube ได้
นี่คำนี่
โอ้ยปวงๆเลย
คำผมๆนะ
นั่นเราจุดทูบนั่นแหละถูกไอ้โอ้
นี่
เราบอกแม่ไม่เจอถูกประตูมันบอก
อืม
เห็นในกล่องนี่ตัวน้อยๆเนาะแต่จริงตัวใหญ่เด้นี่
บ่ได้การ
ในการดู
มันไหม
มันใหญ่
มันใหญ่ๆ มันใหญ่
กินไปกินมาอิ่มแล้วสามตัว
ๆอืม
เล่นนี่
เออ ปาดแทนที่สิเดิน
เอาถ่าน้องเนาะ
ใครอยู่ไอ้มันบ่จอย
อืมข้างกับบ่จ่อย
เป็นไง
อยู่ในดิน
อยู่ในดิน แต่มันอยู่ในดินเป็นปีมันก็อยู่ได้ด้วย
โอ้ย
โอ
ขาอูเนาะ
้
ขาอูเดี๋ยว
โห
โอ้ก็ว่าอูได้อยู่เนาะ
เฮ้ย ยังว่าได้18 19ตัวอยู่เลย
แก้วกับแก้ว สูตรแซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บเลยไอ้เฮ็ดแซ่บ